สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโสเด้อจ้า พี่น้องมื้อนี้ลูกสาวคอยติดใจเมื่อวานติดใจเมื่อวานพาให้แม่พาขับรถไปที่เซเว่นอยู่สุขนะคะ ซอย 8นี่ค่ะร้านเก่าร้านเดิมเมื่อวานนี่จ้าร้านเก่าร้านเดิมนะคะ เราก็จะมาซื้อคือเก่านั่นนะจ้านั่งติดใจแซ่บหลายให้แม่ขับรถพาไปหน่อยพาไปหน่อยอ่ะฮะไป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 เพราะว่าว่างพอดีเนาะพี่น้องเนาะเลยพาลูกไปซื้อ ไม่รู้ว่านางจะเอาเหมือนเดิมหรือเปล่านะจ๊ะกลับไปเบิงนะพี่น้องเนาะติดใจหลายติดใจแห้งแซ่บขอไปที่ร้านนี้ร้านเดิมร้านเดียวจ้า จะไม่นั่งแซ่บหลาย แต่ว่ามันก็เป็นแบบเป็นร้านเล็กๆนะจ๊ะไม่ใช่ร้านใหญ่ตามห้างตามห้างก็บางทีมันก็แพงนะพี่น้องมันก็รสชาติคล้ายๆกันนี่แหละอันนี้ก็ถือว่านี่ใช้ได้ใช้ได้อร่อยเด้อพี่น้องเด้อพวกเฮาบ่จำเป็นต้องไปเอาร้านใหญ่ร้านโตร้านเล็กๆ แค่นี้ก็อร่อยนะคะพี่น้องแซ่บคือเก่าจ้าทำกันเลยกำลังจะเขียนเมนูนะจ๊ะเหมาสองเลยค่ะ วันนี้สองอันเลยกินคนเดียว เพราะว่าพี่หวานไม่กินนะจ๊ะพี่หวานก็สั่งทาโกยากิอย่างเดียวของพี่หวานก็เอาไอ้อย่างละชีสกับอะไรอะ
แซลมอน
แซลมอนนะจ๊ะ30 บาทอย่างละ3ลูกเนาะพี่น้องก็อีหยังอีกดอกอันนึง ฉันก็จำบ่ได้ <laughs> ถามแม่ค้าอยู่จ้าก็ลุ้นหวยไปนำฟังหวยไปนำจ้าสั่งแม่ค้าไปนำตอนแรกก็ไม่ได้ขออนุญาตเขาถ่ายเนาะลืม ไม่เป็นไรเขาอนุญาตอยู่แม่ค้าใจดีนะคะ พี่น้องปองปายผู้ใดอยู่แถวบริเวณปากน้ำซอยสุเหร่าอย่างเงี้ยมากินได้เด้อค่ะพิกัดอยู่สุขซอย8นะพี่น้องเนาะแซ่บเด้อค่ะแซ่บ confirm จากลูกอีฉันเอง เพราะว่านางกินเครปมาหลายร้านมาก เป็นคนที่ชอบกินเครปตามห้างก็กินแพงด้วยนะตามห้าง แต่กะนั่งมานั่งติดใจร้านนี้จ้าพี่น้อง confirm confirm เนี่ยทาโกยากิเขาก็จะมีสาหร่ายให้เด้อพี่น้องเด้อกับเขาเอิ้นปลาหยังสักอย่างเนี่ยฉันก็ลืมเมื่อวานเนี่ยฉันเธอเพิ่นบอกอยู่ นี่ฉันก็แอบถ่ายตอนแรกฉันก็แอบถ่ายนางเฮ็ดเครปก่อนจ้าบ่ทันได้ขออนุญาตไปที่นี่ <laughs> แม่ค้าเลยว่าพี่อัดคลิปเหรอพี่อยากให้เห็นหน้าหนูนะโอเคได้เลยขอพี่ขอทำพี่ขอถ่ายหน่อยเนาะถ่ายใกล้ๆแต่ว่าพี่ไม่เอาหน้าแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปหน้าก็ให้ถ่ายจ้า ถือว่าอร่อย กำลังอันนี้แผ่นแรกเนาะแผ่นแรกกำลังแล้วจ้าเริ่มสิแล้วนะคะพี่น้องป้องปลาย
อร่อยมาก
อร่อยมาก confirm โดยสาวน้อยชื่อน้องมะปราง แซ่บ
ให้ทายว่าคลิปนี้พูดอร่อยไปกี่ครั้ง
เออ
เม้นมา
เม้นมาว่าซ่านนางว่า อันนี้แล้วนางก็ให้ถ่ายคลิปด้วยนะคะสมปางให้ถ่ายคลิปคลิปคอมเฟิร์ของนางคลิปคนเดียวเลยจ้าทางคลิปน่าจะได้จ่ายค่าตัวนะจ้าคลิปนี้อันนี้มัดเมโล่เหรอ ของเด็กๆอะนะพี่น้องเขาจะเด็กน้อยก็มากินเขาก็เลยขอถ่ายเพราะว่ามันงามพร้อมเด็กเขาเฮ็ดถือว่าโอเคใช้ได้ แต่ว่ามันอาจจะสะดุดนิดหน่อยเรื่องเตานิดๆหน่อยๆเนาะพี่น้องเรื่องไฟ อันแรกก็เสียไปนะคะ แป้งเสียดายอยู่เสียดายแทนน้องอยู่น้องเฮ็ดมันบ่ได้เป็นนำอันนี้ดอกค่ะมันเป็นนำเตานำไฟอิหยังนี่แหละ เออเสียดายแทนแป้งเฮ็ดไปอันหนึงเพื่อสิได้เนาะมันไม่ใช่ง่ายๆเด้อพี่น้องเฮ็ดเครปนี่พี่น้องข้อยไปยืนเบิ่งคักๆแล้วไม่ได้ง่ายนะจ๊ะบางเที่ยเราเบิ่งว่ามันสิง่ายเด้อนี่ มันก็สมราคานั่นแหละเนาะพี่น้อง เออ ใส่นั่นใส่นี่ใส่โน่นบัดเพื่อสิเฮ็ดได้แผ่นหนึ่งแผ่นหนึ่งโอ้ย ใช้ความใจเย็นนะจ๊ะ ผู้ใดใจร้อนบ่ได้ค่ะ อย่างอีฉันนี่ค่ะบ่ได้เลยค่ะ ใจร้อนค่ะ น้องก็เป็นคนใจเย็นเด้อต้องเป็นคนใจเย็นนะเฮ็ดขนมพวกนี้เออแม่นบ่พี่น้องหมู่เจ้าว่าคือข่อยบ่ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อเออ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปก็สิไปถ่ายทำการซื้อขนมนมเนยร้านนี้เพิ่นก็สิมีหลายอย่างเด้อพี่น้องเด้ออันนี้กำลังใส่เขาเรียกวิปครีมเหรอตกแต่งหน้าเนาะเพิ่นก็สิมีหม่าล่าแล้วก็พวกยำอะไรพวกนี้เพิ่นก็บอกอยู่ไปสาขานั้นสาขานี้ก็เดี๋ยวสิไปลองอยู่จ้าเพิ่นก็แนะนำอยู่ อันนี้กำลังตกแต่งหน้านะคะ ใส่วิปครีมใส่วิปครีมเยอะๆจุกๆว่าซั่นลูกข่อยมักอันอย่างเดียวเลยค่ะวิปครีมนี่ค่ะ <laughs> ใส่หลายๆนางมักแฮงเออนี่สวยงามไหมจ้าพี่น้องเอออาชิมหน่อยชิมหน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องมะปรางด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้นางในเฮ็ดคลิปเนาะเออพอโฆ